ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสมมงสมศักดิ์ศรีเจ้าพ่ออาณาจักรหวังเจียวนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Jackson wang กันนะคะทุกคนก็เห็นกันไปแล้วใช่ไหมคะ ถือว่าครั้งนี้นะคะ ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีกับงานแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของ TEAMWANGDESIGN นะคะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นการ collab ร่วมกับแบรนด์ sportswear ที่มีชื่อว่า FILA นะคะ ก็เป็น FILA FUSION นะอย่างที่แอดเคยบอกนะคะว่าวันหนึ่งเราอาจจะเห็นคุณเขาบนรันเวย์นะคะ แต่ที่นึกไม่ถึงนั่นก็คือคุณเขานะคะจะมาในฐานะ Designer นะ ก็คือข้ามช็อตเดินแบบไปเลยค่ะ แล้วก็ในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัว Designer ครั้งแรกนั่นก็คือ Jackson wang ของพวกเรานั่นเอง แล้วในรอบนี้นะคะไม่มี Designer ร่วมนะคะ Jackson wang เป็น head designer แต่เพียงผู้เดียวทุกคน โดยในแฟชั่นโชว์นะคะ ก็เปิดตัวธรรมดาโลกไม่จำสไตล์ Jackson wang แล้วก็ TEAMWANGDESIGN นะคะ ก็มีการโชว์ movement บนเวทีนะคะ บนรันเวย์แบบนี้นะ ก็แอดไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าการเต้นแบบนี้เรียกอะไรดีทุกคนถ้าใครรู้ช่วยเม้นบอกแอดหน่อยนะ ก็อย่างที่บอกค่ะงานนี้ปังแน่นอนเหมือนที่แอดเพิ่งบอกไปเมื่อคลิปนี้แล้ว เพราะว่าอย่างที่แอดได้ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าในรอบนี้เนี่ยมีคุณโมโบลาจินะคะกับเมดิสันนะคะ เข้ามาทำงานนี้ด้วยนะก็อย่างที่แอดบอกนะคะว่าแอดเอะใจอยู่แล้วว่าทำไมคุณโมโบลาจิเนี่ยถึงอยู่ที่จีนเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมาก ในคลิปของงานฮาโลวีนแอดก็เลยบอกว่าขอเอะใจได้ไหมมันต้องมีอะไรสักอย่างแต่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมทางแฟชั่นทำร่วมกัน แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นงาน collab ที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทุกคน คือสำหรับแอดเนี่ยคือยิ่งใหญ่แล้วนะ แต่ว่ารอดูความยิ่งใหญ่ของพ่อมากกว่านี้ไปอีกทุกคน อันนี้คือกระซิบบอกไว้ก่อนนะอย่างที่แอดบอกค่ะไม่คิดว่ามันจะเป็นงานใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าปกติแล้วนะคะ เวลา TEAMWANGDESIGN เนี่ยออกคอลเลกชันใหม่ จะมีแค่การทำคลิปวิดีโอโปรโมทเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีการเปิด Pop Up Store นะคะ เป็นพื้นที่การขายนะคะในห้างสรรพสินค้า หรือว่าในสถานที่ที่เขาจัดไว้นะ ก็คือไม่เคยเห็นค่ะ อันนี้นับว่าเป็นครั้งแรกสำหรับแฟชั่นโชว์ของ TEAMWANGDESIGN แล้วในคอลเลกชันนี้นะคะ มีชื่อว่าตรงนะ ทุกคนจำคำว่าตรงได้ไหม คำว่าตงนะคะ แปลว่าตะวันออกนั่นก็หมายถึงเอเชียตะวันออกนั่นเองนะ โดยคอนเซปต์ที่ Jackson wang ให้ไว้นะคะ ก็คือ movement from the east นะคะ ก็โชว์ก็เลยออกมาเป็นรูปแบบการ movement แบบนี้นะ แล้วก็ได้มืออาชีพอย่างเมดิสานะคะ มาช่วยกำกับดูแลในเรื่องของการออกแบบท่าเต้น เราก็เลยได้เห็นโชว์ที่แตกต่างจากแฟชั่นโชว์อื่นๆนะคะ ก็ส่วนในลายของสินค้านะคะ ก็เน้นไปทางกีฬา extreme นะคะ ก็เหมือนจะเน้นไปที่กิจกรรมหน้าหนาวด้วยเพราะว่าเห็นแจ็คเก็ตนะ ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควร แล้วอย่างที่เราเห็นนะคะ ตัวแบบเนี่ย Jackson wang ใช้คอนเซปต์มนุษย์ล่องหนนะคะ ก็อย่างที่เราเห็นนะคะ Jackson wang เนี่ยใช้มนุษย์ล่องหนตั้งแต่ในคอลเลกชันแรกๆที่มี TEAMWANGDESIGN เลยนะ เขาอยากจะสื่อความหมายว่าให้เราเนี่ยสำรวจตัวตนและเขาไม่อยากจะเอาอะไรมาสร้างมาตรฐาน หรือตัวตนใดๆนะคะ มากำหนดเอกลักษณ์อัตลักษณ์ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพราะว่าอยากให้ทุกๆคนนะคะมีมาตรฐานของตัวเองประมาณนี้นะคะ โดยนิยามของมนุษย์ล่องหนที่ Jackson wang เนี่ยได้ให้ไว้นะคะทำให้อาจได้สัมผัสถึงความเป็นศิลปินในตัวเขานะคะ เป็นศิลปินที่ไม่ใช่ไอดอลทุกคน เป็นศิลปินที่ใช้คำว่า artist นะคะ ก็คือเป็นศิลปินที่เป็นศิลปินศิลปินนอกจากในเรื่องของการทำเพลงแล้ว ก็ยังสามารถทำในเรื่องของการออกแบบ แล้วก็เป็นครีเอทีฟด้วยนะ ก็คือเป็นศิลปินจริงๆทุกคนเขาเป็นศิลปิน เป็นศิลปินจริงๆนะ เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็น real artist เลยนะคะ เรากลับมาที่โชว์กันดีกว่าค่ะทุกคน นอกจากโชว์ที่ดีแล้วก็ปังไม่ซ้ำใครนะคะ ในเรื่องของ production เนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะ ก็มีการถ่ายทำนะคะใช้กล้องถึง 13 ตัวเลยนะทุกคน ก็เป็นระดับมาตรฐานนะคะที่งานแฟชั่นโชว์ทั่วไปเนี่ยเขาใช้กันทั่วโลกนะ ก็คุณโมโบลาจินะคะเขาก็ถ่ายมาให้ดูนะ แล้วนอกจากในเรื่องของ production นะคะ Jackson wang ก็ไม่ลืมที่จะคำนึงถึงความปลอดภัยนะ อุปกรณ์และก็ stage ที่ใช้บนเวทีนะคะ ไม่มีมุมเหลี่ยมที่คมเลยนะ ก็ทุกอย่างจะถูกทำให้โค้งหมดเลยนะคะเผื่อว่าการเกิดอุบัติเหตุใดๆเนี่ยจะไม่ทำให้นักแสดงเนี่ยบาดเจ็บมากนักนะคะ เรียกได้ว่าเป๊ะปังและคำนึงถึงทุกส่วนจริงๆนะทุกคนใดๆคือโชว์วันนี้ทำออกมาได้ดีมากนะ มาถึงซีนเปิดตัว Designer ในตอนสุดท้ายทุกคน คือเห็นแล้วแบบปลื้มปริ่มมากนะ ก็จะเป็นช่วง finale นะคะ Jackson wang ก็ยืนอยู่ท่ามกลางนายแบบและนางแบบจำกันได้ไหมคะว่าเป็นคนไหน แต่ก็ถ้าดูดีๆก็อาจจะรู้เนาะเพราะว่า Jackson wang เป็นคนเดียวที่ไม่ได้ทาหน้าสีฟ้านะทุกคน ถ้าไม่สังเกตดีๆก็อาจจะไม่เห็นนะคะ แล้วพอก็เดินออกมาแบบ cool ๆนะคะ เดินขึ้นมาบน stage แบบนี้นะคะ แล้วก็โยนหมวกทิ้งไป แล้วก็ถอดหน้ากากออกทุกคนตอนถอดหน้ากากออกเนี่ยไวมากเหมือนกับเล่นกลเลยนะ ใดๆก็คืองานในวันนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสมศักดิ์ศรี Jackson wang แห่ง TEAMWANGDESIGN ซึ่งเป็นทั้งผู้ก่อตั้งเป็น Designer แล้วก็เป็น Creative Director ก็คืองานในวันนี้คือดีแล้วก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของ Jackson wang มากๆเลยนะขนาดเราเห็นเรายังรู้สึกปลื้มใจแทนเลยแล้ว Jackson wang อ่ะจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองขนาดไหนนะคะก็ในรอบนี้หมามีก็ไปด้วยงานแรกของลูกชายทั้งทีนะคะหมามีไม่มีวันพลาดแน่นอนนะเราก็มีซีนที่ถ่ายมาได้นะก็คือตอนที่ Jackson wang เนี่ยเรียกทีมงานแล้วก็เพื่อนๆขึ้นมาบนเวทีนะคะตอนที่เพื่อนๆกำลังกอดกลุ่มเฮกันเนี่ย Jackson wang ก็แยกตัวออกมาแล้วเหมือนกับชื่นชมความสำเร็จของตัวเองทุกคนแล้วก็มีอาการฮึบนิดนึงอ่ะมันจะมีความฮึบอยู่เบาๆนะก็คงจะน้ำตาซึมๆนะคะตามภาษา Jackson wang เนาะก็คือเหมือนแบบภาคภูมิใจอิ่มเอิบใจแล้วก็คือแบบเหมือนน้ำตาจะไหลแต่ว่าต้องฮึบไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะก็ยากมากนะคะที่จะเห็นน้ำตาแตกจากผู้ชายคนนี้นะคะแล้วอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าช่วงนี้พ่อกำลังอยู่ในช่วงของ World Tour ก็นอกจากจะเตรียมงานแฟชั่นแล้วพ่อก็ต้องไปเตรียม World Tour ด้วยนะก็คือถือว่าเป็นการทำงานที่หนักนะคะคูณ2คูณ3นะคุณเขาทำงานหนักมากนะเลยต้องมีมืออาชีพอย่างคุณโมโบราจิเมดิสันแล้วก็เพื่อนๆของพวกเขานะคะแล้วก็ทีมงานมืออาชีพนะแล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อวางแผนอะไรอีกนะคะก็ล่าสุดที่มาไลฟ์เขาก็แนะนำเพื่อนๆเขาแล้วก็มีคุณโมโบราจินะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขากำลังคุยกันในเรื่องแผนต่อไปประมาณนี้นะคะก็เจ้าพ่อโปรเจกต์ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอีกก็ติดตามกันได้เลยนะคะทุกคน ก็ภาคภูมิใจดีใจปลื้มใจค่ะที่เห็นวันที่เขาประสบความสำเร็จได้แบบนี้นะ ก็รอดูเส้นทางของทีมหวังดีไซน์ที่จะไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะ แล้วก็คือตามธรรมเนียมนะคะเสร็จแฟชั่นโชว์แล้วคุณเขาก็ไปปาร์ตี้ต่อนะวันนี้ในปาร์ตี้คุณเขาดูค่อนข้างสุดมากสุดจนแบบตาอยากต้องเชิญกลับนะคะทุกคนก็พ่อก็เก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วนะ วันนี้ก็เอามาฝากกันในเพียงเท่านี้นะคะก็เป็นความภาคภูมิใจของคุณเขานะวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ